โรคไตระยะหนึ่ง ระยะสอง ถือเป็นโรคไตระยะเริ่มต้น โรคไตระยะหนึ่ง ค่า อี จี เอฟ อาร์ หรือค่าการทำงานของไตจะอยู่ในช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรคไตระยะสอง อี จี เอฟ อาร์ จะอยู่ในช่วง หกสิบถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไตระยะหนึ่ง ไตระยะสอง จะไม่มีอาการอะไรบ่งบอกออกมาว่าคุณเป็นโรคไต จะไม่มีอาการแสดงอะไรเลย นอกจากการที่เราจะไปตรวจเลือด ค่าไตนะคะ ถึงจะรู้ว่าการทำงานของไตของเราปัจจุบันมีกี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีโอกาสนะคะ แนะนำไปตรวจเลือดประจำปีตรวจค่าการทำงานของไต เพราะว่าโรคไตไม่ใช่เป็นโรคของผู้สูงอายุนะคะ สามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ
เนื้อสัตว์ที่ผู้ป่วยโรคไตระยะสี่ระยะห้าสามารถทานได้นะคะ โรคไตระยะสี่ระยะห้าจำเป็นที่จะต้องควบคุมปริมาณโปรตีนเพื่อที่จะไม่ให้ค่า บี ยู เอ็น สูงมากเกินไปนะคะ การที่ บี ยู เอ็น สูงเกิน จะทำให้มีความเสี่ยงที่จะต้องฟอกไตฉุกเฉินหรือฟอกไตเร็วยิ่งขึ้นนะคะ มีไข่ขาวนะคะ ไข่ขาวอกไก่ แล้วก็ปลาน้ำจืดนะคะ ปลาน้ำจืดทานได้เช่นปลาสวาย ปลาช่อน ปลาดุก ปลานิล ปลากระพงขาวนะคะ ถ้าเป็นปลาเหล่านี้ปลาน้ำจืดนะคะ ไตระยะสี่ระยะห้าสามารถทานได้นะคะ ก็เอามาทำเมนูต่างๆหมุนเวียนกันไปนะคะ โรคไตระยะสี่ระยะห้าต้องคุมโปรตีนเพื่อที่จะคุมค่า บี ยู เอ็น ไม่ให้สูงเกินไปนะคะ ท่านผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายนะคะ อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไตระยะ สาม บี ระยะสี่ ระยะห้า ถ้าท่านอยากทานขนมปังนะคะ แนะนำเป็นขนมปังแผ่นสีขาวไม่ใช่ขนมปังโฮลวีตนะคะ เพราะโฮลวีตจะเป็น มีธัญพืช ซึ่งธัญพืชเนี่ยจะมีปริมาณฟอสฟอรัสสูงนะคะ ถ้าอยากทานขนมปังแนะนำเป็นแผ่นขนมปังแผ่นสีขาว ตัดขอบออกนะคะตัดขอบออก อาจจะทาแยมได้นิดนึง อย่าทาเยอะนะคะ เพราะว่าแยมก็มันมีน้ำตาลเยอะนะคะ ทาแค่พอหายอยากนะคะ ปริมาณการทานนะคะ หนึ่งถึงสอง แผ่นต่อวัน หนึ่งถึงสอง แผ่นต่อครั้งนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์ไม่ไม่แนะนำให้ทานทุกวันนะคะ อาจจะทาน หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นในหนึ่งสัปดาห์นะคะ